ครับผมชายนะครับเริ่มคลิปนะครับวันที่1นะครับเดือนสิงหาคมนี้นะผมแคมเปญพิเศษสำหรับ Mazda 2 นะครับรุ่น S Letter ทั้งสปอร์ตทั้งซีดานนะครับ ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานถึง 72 เดือนนะครับใครสนใจอยากได้รถรุ่นนี้ S Letter MY22 นะครับดูคลิปนี้ให้จบผมจะแนะนำรีวิวว่าคันนี้ที่จะปล่อยมีอะไรที่น่าสนใจกันบ้างนะครับเราไปชมตัวรถคันนี้กันเลยครับ ครับวันนี้ผมมาแนะนำรถโปรโมชั่นนะครับเดือน 8 นะครับอันนี้เริ่มต้นเดือนวันที่ 1 เดือน 8 เลยนะครับโปรโมชั่นพิเศษเดือนสิงหาคมนี้นะครับดอกเบี้ย 0% 72 เดือนนะครับคันนี้สำหรับรถ Mazda 2 MY22 นะครับ รุ่น S Letter นะครับทั้งสปอร์ตทั้ง 4 ประตูนะครับ ได้ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0% นานถึง 72 เดือนนะครับ ครับคันนี้มีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับเดี๋ยวผมพาไปชมรอบๆรถนะครับว่า รุ่น S Letter เนี่ยสิ่งที่น่าสนใจของรถนะครับ ความคุ้มค่านะครับที่ลูกค้าจะได้มีอะไรบ้างนะครับด้านหน้านะไฟหน้าเป็นแบบ LED นะครับแบบเต็มระบบนะครับปรับให้สูงต่ำอัตโนมัตินะครับสำหรับรุ่น MY 22 นะครับกระจังหน้าจะเป็นแบบนี้ครับพีระมิดนะครับ ไฟหน้าก็ค่อนข้างสว่างล้อแม็กขอบ 15 นิ้วนะครับรมดำนะครับรุ่นนี้ถ้าเป็นรุ่น S Letter จะเป็นรมดำรวมถึงตัว ไฟเลี้ยวนะครับที่กระจกมองข้างรวมถึงกุญแจแบบ Keyless Entry ด้วยนะครับนี่ครับ ผมพาดูรอบๆรถนะครับรวมถึงตัวเซ็นเซอร์ถอยมีให้ทั้งหมด 4 จุดพร้อมกล้องมองภาพด้านหลังนะครับ เปิดรถมานะครับสำหรับรถ S Letter นะครับจะได้เบาะหนังแบบปรับไฟฟ้านะครับ คนขับพร้อม memory ให้ 2 ตำแหน่งนะครับรุ่นนี้ นี่ครับ ระบบ multifunction ครบนะครับเป็นระบบควบคุมความเร็วนะครับแล้วก็บลูทูธนะครับ Paddle Shift ไฟหน้านะครับเป็นแบบออโต้รวมถึงตัวที่ปัดน้ำฝนด้วยนะครับออโต้ทั้งหมดนะครับนี่ครับ ตัว Traction Control นะครับ iStop มีครบแล้วนะครับหน้าจอนะครับมีกล้องหลังให้แล้วนะครับ แดชบอร์ดทุกอย่างเป็นหนังหมดนะครับรุ่นนี้ เป็นรุ่นรองท็อปนะครับ นี่ครับ หน้าจอนะครับรองรับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายนะมี Wireless Charge ด้วยนะครับ โหมดสปอร์ตนะเป็นเกียร์ธรรมดาแบบ 6 สปีดนะครับ ผมพาดูพวงมาลัยหุ้มหนังนะครับหน้าจอเป็นดิจิตอลทั้งหมดนะครับรวมถึงตัวหน้าจอแบบ ADD มีแล้วนะครับ นี่ครับด้านท้ายก็กว้างครับเบาะนะครับถ้าเป็นในรุ่น4ประตูก็พับเบาะได้แล้วนะครับตามคลิปที่ผมนำเสนอไว้นะครับนี่ครับเป็นเบาะหนังทั้งหมดนะครับเบาะหนังทั้งหมดนะครับรุ่นนี้ แคมเปญพิเศษนะครับ สำหรับลูกค้าที่ รับรถเดือน8นะครับและจองเดือน8ผมให้ดอกเบี้ยพิเศษ 0% นานถึง72เดือนนะครับ ไม่เป็นรุ่น S Letter Sedan กับ Sport นะผมให้แคมเปญเดียวกันนะครับ เซ็นเซอร์จากโรงงานครับ4จุดพร้อมกล้องแบบ Built-in นะครับมองหลัง ด้านท้ายค่อนข้างกว้างนะครับสำหรับในรถ4ประตูนะครับลูกค้าที่ต้องการความสะดวกสบายและความกว้างของรถนะครับต้องเป็น4ประตูนะครับเก็บของใส่พวกกระเป๋าได้เยอะกว่านะครับ ผมพับเบาะให้ดูนะครับ เป็นชุดซ่อมยางอะไหล่นะครับสำหรับรถ Mazda 2 ตัวนี้ผมเปิดให้รถให้ดูทั่วเลยนะครับวันนี้ น้ำมันนะครับจะรองรับน้ำมันสูงสุดนะครับ E20 นะครับสำหรับรถ Mazda 2 ทุกรุ่นนะครับ จะเติมโซนฮอน91 ไม่ได้นะครับ ฟิล์มผมให้เป็นแบบ เซรามิกของ Ultimate ครับที่ครับดูภายนอกจะดูค่อนข้างมืดเหมือนเดิมนะครับ มองภายในดูค่อนข้างสว่างเป็นฟิล์ม 60% ทั้งคันนะครับรุ่นนี้ ทั้งบานหน้าด้านข้างผมให้ฟิล์มแบบเซรามิกทั้งหมดนะครับ แดชบอร์ดนี่ครับ แบบบุนุ่มทั้งหมดระบบ safety ครบนะครับ แอร์แบ็กคู่หน้านะครับรวมถึงตัว GVC Plus นะครับ ผมพาดูเครื่องยนต์ของรถรุ่นนี้ที่เป็นไฮไลท์สำคัญนะครับ นี่ครับ เครื่องยนต์เป็นเครื่องยนต์ 1.3 ลิตรนะครับ 4 สูบ 16 วาล์วนะครับ 93 แรงม้านะครับแรงบิด 123 นิวตันเมตรนะครับรุ่นนี้ ประหยัดน้ำมันสูงสุด 23.3 กิโลเมตรต่อลิตรตามหลัก Eco Sticker นะครับ ระบายความร้อนได้ดีนะครับ นี่ครับเดี๋ยวผมปิดท้ายก่อน นี่ครับ ใครสนใจนะครับอยากได้รถ ดอกเบี้ยพิเศษนะครับ 0% 72 เดือนนะครับรุ่น S Letter ไม่จะเป็นสปอร์ตซีดานผมให้แคมเปญเดียวกันนะครับเช็คสีเช็ค รุ่นกับผมก่อนนะครับยังไงใครอยากได้รถรุ่นนี้นะครับ ทักไลน์ผมได้24ชั่วโมงนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ขอเท่านี้นะครับสวัสดีครับ